สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับเราในช่องของพลายชัยมงคลนะครับ ขณะนี้พลายชัยมงคลของเราก็ได้เดินทางมาถึงงานแล้วนะครับผม นี่ครับนี่คือรถของเขาเองนะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผมพลายชัยมงคลของเรามาถึงแล้วนะครับ พระเอกช่องของเรานะครับ เออเราจะไม่ได้ มาด้วยกันสองเชือกนะครับผม กับพลายภูผาอีกเชือกหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เพิ่งจะมาถึงที่งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเขาลงรถกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะส่งครับ เอาละครับ พระเอกช่องของเราก็ได้ลงรถมาแล้วนะครับเด้อ นี่คือพ่อพลายชัยมงคลนะครับ เราจะมาแห่งานที่อำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคาม มาแล้ว ต้น สวัสดี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ถามหา สวัสดีครับผม มาถึงงานแล้วนะครับผม นี่คือพายภูผาของเรานะครับเป็นผู้บรร สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ หนุ่มภูผาของเรานะครับ อ่านี่ครับผม วันนี้ก็ได้มาถึงบ้าน เจ้าภาพบ้านงานแล้วครับพ่อพายชัยมงคลของเราครับผมเป็นพระเอกช่องของเรานะครับ ซึ่ง เมื่อคืนได้แสดงงานแสงสีเสียงอยู่ที่ ศรีสะเกษครับอำเภอ ขุขันธ์ครับ เพิ่งแสดงเสร็จเมื่อคืนนี่ครับก็เลิกก็ประมาณ สามทุ่มครับผม วันนี้เขาก็ได้มาของ บ้านเจ้าภาพแล้วครับก็พอดี เป็นพระเอกของช่องนะครับเฮากับท่านได้ทายจักเทื่อผมก็เลยวันนี้ได้โอกาสก็เลยมา ทายครับผม มาถึงแล้วครับมาถึงงานแล้วครับ นี่คือ พ่อพายชัยมงคลของเฮานะครับเด้อพระเอกของช่องครับ มาอัญเชิญพระเวทเขาเมืองอยู่ที่อำเภอบรบือครับผมจังหวัดมหาสารคามครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ ก็ รอทางเจ้าภาพเพิ่นครับเพิ่นสิได้ทำนำหาอาหารมาให้ครับผม อ้วนท้วนสมบูรณ์คือเก่าครับผมพระเอกช่องของเฮาครับในช่องของพ่อพายชัยมงคลครับ
พอดี สามสี่มือว่างหันนี้
มาแล้วครับ
ชัยมงคลนี่เพิ่นติดงาน แสงสีเสียงอยู่ ศรีสะเกษครับผม งานดอกลำดวนของ จังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็น
เพิ่นได้ไปแสดงโชว์
งานใหญ่ของเพิ่นครับ ก็มาถึงแล้วครับผมพระเอกช่องของเฮานะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง
ค่ายแบบ ตำนานประเพณีของแบบนี้นะครับ
กดติดตามให้นั่นนะครับเด้อในช่องของพลายชัยมงคลครับ พอดีเพิ่นแห่งานนี่เสร็จแล้วเพิ่นก็จะได้กลับบ้านครับผม จะได้เข้าบ้านครับ
กับ ฝ่ายขวัญเมืองครับหนุ่มรูปรอสามเชือก กำลังได้เดินทางกลับมาครับกลับมาก็ได้มาแห่งานต่ออยู่
พระเอกช่องของเฮาครับผม
อำเภอบรบือครับผม จังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับ
เล่นดินง่ายกรุบแล้วครับ
กำลังเดินทางมาถึงก็ได้เอามาผูกมาลามไว้เลยครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์คือเก่าครับ พอพลายชัยมงคลของเฮานะครับเป็นพระเอกช่องของเฮานะครับ
ล่างนี่เพิ่นเล่นดินกับเพื่อ เพื่อว่าเอาไว้ขาไล่มดไล่แมงเลยครับ
นี่ ให้ส้มเบิงความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับเด้อ
เย็นในโตครับ
ครับพอพายของเฮาครับผม
ว่าเพิ่นเล่นไล่เย็นเนื้อเย็นโตเพิ่นก็
เห็นเพิ่นเล่นดินจังซี่ก็บ่แม่นหยังนะครับผม
เป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณของเพิ่น
เป็น สัญชาตญาณของเขาเองนะครับ
ของสร้างหลายๆเชือก
ที่เอาดินขึ้นโตขึ้นต้นก็คือไล่มดไล่แมงออกจากโตจากตนของเขานะครับ ตอนนี้ก็ได้มาครบทุกเชือกแล้วครับผม อยู่ที่ อำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
เบิ่งรอบๆครับชัยมงคลของเรา
ส้มเบิงครับ พอพายของเฮาครับ
รอ
เป็นพระเอกช่องของเฮานะครับผม มันก็สิสั้นๆนะจ๊ะน้อยนะครับผมบ่ผมบ่ได้ใส่อัน ไม้กันสั่นครับ
อ้วนเป็นประตูได้ครับ
พอดีควานเพิ่นได้ผูกได้ล่ามแล้วควานเพิ่นก็เลยไป เตรียมโตเตรียมของครับที่เครื่องเส้นเครื่องไหวครับผม
ผมเคยบอกไปแล้วครับ
นี่แหละครับคือพระเอกช่องของเฮาครับ
ที่ว่าเจ้าภาพเพิ่นได้ว่าจ้างไว้แล้วครับ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของ ส่วนสร้างทีมสร้างของเฮาที่ได้รับใช้ได้บริการพี่น้อง ไทบ้านเพิ่นล่ะครับสุหมองสุบอนล่ะครับ เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานช้างเฮานำ
ครับผมแห่นี่เสร็จแล้วก็สิได้ พาชายมงคลของเฮานะครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับมาแรงนี่ครับผม เอ่อเป็นงานสุดท้ายครับผม หมดงานแห่แล้วครับก็จะได้เข้าไปบ้านครับสิได้ไปแห่บุญพระเวทอยู่บ้านเจ้าของต่อครับผม เป็นงานของหมู่บ้านครับ เอ่อเป็นพระเอก ที่ เชือกหนึ่งครับที่มีความสง่างามนะครับเด้อของพลายชัยมงคลครับ ครับผมตอนนี้ก็รอทาง พ่อควานของเพิ่นกำลังไปนำอาหารมาให้ครับเพราะว่า เจ้าภาพเพิ่นก็ได้เตรียมกล้วยเตรียมอ้อย เตรียมคู่ยางครับผมไว้ให้สร้างของห้องครับเพิ่นบ่ให้อดให้อยากครับผม เมื่อคืนนี่ก็กินมาน้ำรถก็ เพิ่นก็ว่าเต็มรถแล้วครับอาหารเต็มรถครับมาเมื่อคืนนี่ นี่ก็เพิ่งเดินทางมา ถึงแล้วครับ เพิ่นก็รอ อาหารจาก ควานเพิ่นอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อในช่องของพลายชัยมงคลของเฮานะครับผม เออ เป็นกำลัง นี่ก็เดินทางมาถึงนี่แหละครับ ของพ่อพลายชัยมงคลพระเอกช่องของเฮานะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆครับผม มันก็จะอัญเชิญพระเวทมื้อนี้ก็ประมาณ สามสี่ โมง แลงหมดแล้วครับ ช่วงบ่ายๆแล้วครับผม ตอนนี้เฮาก็พักผ่อนหย่อนใจไปก่อนครับเก็บภาพบรรยากาศของ พ่อพลายชัยมงคลมาให้เบิ่งครับ นี่ครับคือความอุดมสมบูรณ์ของพ่อพลายชัยมงคลของเฮานะครับ พระเอกช่องนะครับผม ก็ได้มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ของเฮาได้เบิ่งครับได้ติดตามได้ชมครับ ซึ่งเพิ่น ผมก็บ่ได้ถ่ายมาสองสามมื้อสี่มื้อแล้วครับเพราะว่าเพิ่นติดงานครับผม อยู่ไปแสดงแสงสีเสียงอยู่ ศรีสะเกษครับอำเภอคูขันครับจังหวัดศรีสะเกษของเฮา เมื่อคืนก็เพิ่นแสดงเสร็จเป็นคืนสุดท้ายครับเพิ่นแสดงเสร็จแล้วเพิ่นก็ได้เดินทางมา อยู่ที่อำเภอบรบือครับจังหวัดมหาสารคามต่อครับ ก็สิเป็น งานบุญพระเวทของเพิ่นนะครับผม บุญพระเวทเทศมหาชาติ ครับ ก็มื้อนี้ก็พอแต่แห่จากนี้เสร็จภารกิจแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านครับผม เดินทางกลับบ้านพาชัยมงคลเข้าบ้านครับ พาเข้าบ้าน ครับก็สิไปเตรียมงานบุญพระเวทอยู่ อยู่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านครับผม เดี๋ยวมื้อนั้นก็สิมีสร้าง หลายเชือกครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเชือกละครับผมที่เข้าร่วมบุญพระเวทของหมู่บ้านของ บ้านของบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อพลายชัยมงคลของเฮานะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับมื้อนั้น ครับผมเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้เฮาก็เบิ่ง พ่อพลายชัยมงคล ในพระเอกช่องของเฮาก่อนครับผม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้นั่นเลยครับเด้อ ช่องพ่อพลายชัยมงคลของผมนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับผม เพิ่งจะทำช่องมาครับผม นี่แหละครับเบิ่งความสง่างามของเขานะครับเด้อครับ พ่อพลายชัยมงคลอายุตอนนี้ก็ได้สิบเอ็ดปีแล้วครับผมสิบเอ็ดปีเต็มครับ อ่า สิบเอ็ดปีเต็มแล้วครับ กำลัง เขา ไหวสิเต็มเบาแล้วครับผม พ่อพลายชัยมงคลของเฮานะครับเด้อ ก็เป็นพระเอกช่องของเฮาอีก ช่องหนึ่งนะครับ ช่องน้องไม้ครับ ผมกับเพิ่งที่จะสร้างช่องกับ คำบอกคำจากับบ่ ท่านเก่งเนาะครับ กับเว้าได้ตามนี่แหละครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆครับผม ก็ขอบคุณน้ำครับที่ ได้ติดตามให้ได้ได้รับชมให้ครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม ของช่องพ่อพายเฮานะครับผม ช่องพ่อพลายชัยมงคลนี่คือพระเอกช่องของเฮานะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เพิ่งเดินทางมา มา ถึงก็จะ บายบายก็จะร่วมงานของเพิ่นนะครับอัญเชิญพระเวสเข้าเมืองครับ เป็นช้างง่ายอีกเชือกครับที่เชื่องครับผม เลี้ยงง่ายครับนิสัยดีครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็จังไดก็ ขอฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในในช่องพลายชัยมงคลน้ำแน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ในการทำคลิปครับ ก็สิเสนอนำคลิปดีๆ ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับผม พัฒนาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ได้รับชม ครับผม จะได้ก็ ท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่รับชมรับติดตาม ของในช่องพ่อพลายชัยมงคลนี่ก็ขอให้มีทุกความสุขความเจริญนะครับเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆ เออมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงครับผม เป็นมื้อหวยออกอ่าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำร่ำรวยๆถือหวยรวยเบอร์นะครับเด้อสวัสดีครับ